ถึงรถซาเล้งแล้วพอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปจ้ะอีหล่ะไป
ไปแล้ววันนั้น อาที่นิน ไปแล้วเว้ยไปหาลูกไปแล้ววันนั้น ไปแล้วไปหาเมียแล้วอะหรือไม่หรือไม่
โอ้ยนี่อย่าทำลายมันเด้อคุณ
แกไปไหนเราไม่ทันมืดที่
หายาก
เขาไม่กินข้าวอาบน้ำที่ เอออย่าไปก่อนตาแคบจังนั่นน่ะเออเอออย่าอย่าอย่าผ่อนคลายผ่อน ไอ้ยานอนโจกลิ้งโจเลย นั่น ที่นิน
โทรศัพท์มาถ่ายสักหน่อย
ที่นิน ที่ไปไหนแล้วอันนั้น ฮะ ที่ไปไหน ไม่ต้องไปไปบ้านไป ทนใจแล้วทนใจแล้วได้ปะ ทนใจแล้วเดี๋ยวดูแต่แกลินดู